สวัสดีครับ ฝึกดูพระจากตำราเก่าวันนี้เราจะมาฝึกดูเหรียญ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามกันครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนี้นะครับ เอ่อ เป็นเหรียญเก่า เหรียญเก่าโบราณนะครับ เอ่อ สร้างตั้งแต่ปี สองสี่หกห้า แล้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยมี เอ่อ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็หูเชื่อมด้วยน้ำยาประสานเงินนะครับ เพราะฉะนั้นตรง จุดเชื่อมเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ โลหะเงินนะครับ หลักในการพิจารณานะครับ โดยรวมในการดูเหรียญนะครับ ต้องดูความคมชัดของเหรียญนะครับ ในแต่ละจุดในแต่ละ เส้นสายเนี่ยต้องคมชัดนะครับ ถึงจะมีการใช้สึก ไปบ้างนะครับ แต่ว่าใน ลวดลายที่ ปรากฏเนี่ย เส้นสาย พวกนี้นะครับ ก็จะต้องคมชัดนะครับ ข้อมูลที่นำมามาศึกษาในวันนี้นะครับ ก็มาจากคอลัมน์ศึกษากับเซียนเหรียญโดยคุณเพชรท่าประจันทร์นะครับ ซึ่งตีพิมพ์ใน นิตยสารสปิริตเล่มที่ห้านะครับ เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยนะครับ ก็มีจุดในการพิจารณาเหรียญหลวงพ่อฉุยกันอย่างไร เรามาดูกันนะครับ ตำแหน่งแรกเลยนะครับ เขาก็จะดูที่ดอกไม้เหนือศีรษะหลวงพ่อนะครับ ดูภายในดอกไม้ก็จะมีเส้นเส้นดอกไม้ เส้นกลีบดอกเนี่ยครับ ตรงเส้นกลีบดอกตรงนี้นะครับ ต้องคมชัดแม้จะมีการใช้สึกไปแล้ว แต่เส้นพวกนี้ก็ต้องคมชัดนะครับ นะครับ เดี๋ยวลอง ขยายให้ดู เห็นไหมครับ จากนั้นก็ มาดูที่ ริ้วโบ นะครับ ริ้วโบเนี่ยครับ ริ้วโบตรงนี้ก็ต้องมี ลักษณะเป็นเส้นคมนะครับ เส้นคมชัดนะครับ นะครับ ครับ นะฮะประมาณนี้ครับ จากนั้นจุดที่สามเขาก็จะดู เนื้อเกินตรงจุดนี้ครับ ขอบตรงนี้เนี่ยจะมักจะมีเนื้อเกินนะครับ เขาเลยแนะนำว่าในการสะสมเหรียญหลวงพ่อฉุยเนี่ย ต้องมีเนื้อเกินเป็นปื้นแหลมคม นะครับ แหลมและคมนะครับ พยายามดูเหรียญที่มีเนื้อเกินเป็นปื้นแหลมคมตรงนี้มากๆนะครับ นะตรงตำแหน่งนี้นะครับ พยายามดูไว้นะครับ จากนั้นนะครับด้านหลังเหรียญเขาก็จะมีจุดพิจารณาอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกเลยก็คือตรง ตรงตัวณนะครับ ตรงนี้นะครับจะมี เส้นแตกคมๆอยู่ตรงนี้ครับของตัวณนะครับ เดี๋ยว ซูมให้ดูขยายให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ครับ นะมีเส้นแตกคมๆอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีเส้นขนแมว คมๆบางๆอยู่นะครับ แต่จาก เอ่อ เหรียญในหนังสือแล้วเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ก็ให้พิจารณาจุดไว้ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นขนแมว สองเส้นคมๆอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ ครับ ครับ นี่ก็เป็นหลักในการพิจารณา เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ อย่างไรก็ตามคนที่จะสะสมนะครับ ก็ต้องศึกษาให้มากกว่านี้นะครับ ปรึกษาผู้รู้ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ จะได้สะสมได้อย่างสบายใจ จะได้ของแท้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ